สวัสดีครับนักเรียน ผม อาจารย์ Chokchai Lueangthuwapranit นะครับ สำหรับรายวิชา ทรัพยากรทางน้ำและชายฝั่งทะเล รายวิชานี้นะฮะนักเรียนก็คงจะได้เรียนมาแล้วนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ สันฐานวิทยา นะฮะ ชายฝั่งทะเลนะคลื่น น้ำขึ้นน้ำลงและกระแสน้ำ ระบบนิเวศและทรัพยากรทางน้ำและชายฝั่ง มาแล้วนะครับ ในส่วนของผมนะฮะที่ได้รับมอบหมายมานะฮะก็จะมาบรรยายให้ความรู้ นะฮะในเรื่องการใช้ประโยชน์ นะฮะของทรัพยากรทางน้ำและชายฝั่งทะเล แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องมลพิษทางน้ำและชายฝั่งทะเลนะครับ เรามาเริ่มเรื่องแรกก่อนนะฮะ การใช้ทรัพยากร การใช้ประโยชน์นะฮะทรัพยากรทางน้ำและชายฝั่งทะเลนะครับ การใช้ประโยชน์นะฮะ จากแหล่งน้ำนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะแม่น้ำลำคลองหรือทะเลมหาสมุทรนะฮะ ล้วนแล้วมีประโยชน์นะฮะทั้งทางโดยตรงและโดยโดยทางอ้อมนะครับ นะใช้ในเรื่องเกี่ยวกับ การ นะอุปโภคบริโภคนะใช้ใน นะการอุตสาหกรรม การผลิตพลังงานไฟฟ้านะฮะ ใช้เป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่ง นะฮะ นะในแหล่งน้ำก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกปลาแล้วก็สิ่งมีชีวิตในน้ำนะฮะ ซึ่ง นะเป็นผลผลิตของ นะฮะทะเล นะฮะพวกปลาพวกสิ่งมีชีวิตในน้ำก็จะเป็นอาหาร นะครับนอกจากนี้นะครับแหล่งน้ำนะฮะ แม่น้ำลำคลอง นะก็ยังมี วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะในการนันทนาการต่างๆได้นะครับ ทำไม นะฮะ แหล่งน้ำหรือแม่น้ำนะฮะถึงมีประโยชน์นะครับก็เพราะว่า นะฮะน้ำนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นของสิ่งมีชีวิตนะฮะ สิ่งมีทุกชนิดเนี่ยต้องการน้ำนะครับ อย่างคนเราเนี่ยก็ขาดน้ำได้ไม่เกินสามวันนะครับ น้ำนั้นเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนะฮะเราใช้ประโยชน์ นะฮะน้ำในการดื่มกินชำระล้าง ชำระล้างร่างกายนะครับประกอบประกอบอาหารนะฮะใช้ในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ นะแหล่งน้ำก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาแล้วก็สัตว์น้ำต่างๆ สำหรับในภาคอุตสาหกรรม น้ำนั้นใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ ใช้สำหรับชะล้างนะของเสียต่างๆนะฮะ ใช้หล่อเครื่องจักรและระบายความร้อนนะฮะ พวกเครื่องยนต์นะฮะอย่างอย่างรถยนต์เนี่ยก็ต้องใช้น้ำนะฮะในการหล่อหล่อเย็นนะครับ ทำนาเกลือนะครับ นะพื้นที่บริเวณชายฝั่งแล้วก็ทำนาเกลือเกลือก็มีประโยชน์นะเป็นอาหาร นะเป็นแร่ธาตุนะฮะ ที่จำเป็นที่ มนุษย์ต้องการนะครับ น้ำยังเป็นแหล่งพลังงานนะครับ นะชาวบ้านก็ใช้รหัสวิทย์น้ำนะฮะใช้พลังงานน้ำในการวิทย์น้ำ นะฮะน้ำในเขื่อนนะฮะก็ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะก็เป็นแหล่ง ไฟฟ้าสำรองที่สำคัญ นะครับ แม่น้ำลำคลองทะเลมหาสมุทรก็จะเป็น นะฮะ ความสำคัญในเรื่องการการคมนาคมขนส่งต่างๆนะครับ เเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมีทัศนียภาพที่สวยงามนะฮะนี่ก็เป็นประโยชน์ของ น้ำนะฮะ น้ำนั้นถือว่าเป็นทรัพยากรที่ไม่หมดสิ้นนะฮะไม่มีวันหมดสิ้น นะฮะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีพื้นที่น้ำอยู่อยู่ประมาณสามส่วน นะฮะ พื้นดินเนี่ยหนึ่งส่วนนะฮะ น้ำนี่มีเยอะกว่านะ แล้วก็มันหมุนเวียนนะครับคือ น้ำในทะเลและมหาสมุทรแม่น้ำลำคลอง นะเมื่อได้รับแสงหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ย น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอนะฮะ กลายเป็นเมฆนะเป็นละออง นะน้ำเล็กๆนะจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเมฆนะฮะเมื่อละอองน้ำเหล่านี้นะจับกลุ่มกันมากขึ้นนะฮะพอกระทบความเย็นมันก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำตกลงมา เนี่ยหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไปไม่มีสิ้นสุดนะฮะก็เรียกว่าเกิดเป็นวัฏจักรของน้ำนะฮะ สำหรับการใช้ประโยชน์นะพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะฮะ เเราสามารถที่จะแบ่งออกตามนะฮะศักยภาพของพื้นที่ได้ดังนี้นะฮะ อันที่หนึ่งนะฮะ พื้นที่ชายฝั่งทะเลนั้นนะมีประโยชน์สำหรับการท่องเที่ยวนะฮะ เพราะว่าหลายที่นะพื้นที่เนี่ยมีสภาพภูมิทัศน์ที่สวยงามนะฮะ ว่าจะเป็นเกาะเป็นหาดทราย เป็นแนวปะการัง แหล่งหญ้าทะเลป่าชายเลนนะเนี่ยนะสวยงาม นะครับบางที่ก็สามารถที่จะดำน้ำนะไปดูนะโบราณสถานใต้น้ำนะครับ นะ โบราณคดีนะครับ หรือว่าเออ แหล่งน้ำต่างๆนี่ก็อาจจะมี นะฮะ อารยธรรมโบราณเนี่ยนะจมอยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วเพราะว่าพื้นที่ชายฝั่งทะเลเนี่ยมันก็จะติดต่อกับจังหวัดต่างๆซึ่งก็จะมีประเพณีวัฒนธรรม นะฮะ แทรกอยู่ในนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่สามารถสร้างรายได้ นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมากทุกๆปี นะครับ อันที่สองนะฮะ ประโยชน์ทางด้านอุตสาหกรรมนะฮะ อย่างว่าพื้นที่ชายฝั่งทะเลเนี่ยนะเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนะฮะ มักจะเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมเป็นแหล่งของ เอ่อท่าเทียบเรือนะการคมนาคมขนส่ง นะฮะ ขนส่งสินค้านะครับ มีการสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึกนะครับ มีท่าเทียบเรือประมงนะฮะเกี่ยวข้องกับทางการประมง นะครับ เห็นว่า เกี่ยวข้องกับ นะฮะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะ นอกจากนี้นะครับน้ำยังใช้นะในด้านอุตสาหกรรมนะฮะเป็นเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะอย่างเช่น ในโรงงานโรงงานอุตสาหกรรมนี่ใช้น้ำระบายความร้อนนะฮะ ใช้น้ำทำความสะอาด ใช้น้ำเจือจางของเสียอันนี้เป็นเหตุว่าทำไมโรงงานต่างๆนี้จึงต้องตั้งอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะฮะแม่น้ำหรือทะเลนะฮะ อย่างโรงไฟฟ้านะฮะก็ ต้องการใช้น้ำนะในการ นะฮะหมุน นะฮะ ไดนาโมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะแล้วก็ใช้น้ำหล่อเย็นนะฮะในกรณีที่ก็ใช้เชื้อเพลิงนะฮะต้องใช้น้ำจึงใช้น้ำเป็นจำนวนมาก อย่างแล้วตามนะพอพอพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมขึ้นมาโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะมันก็มักจะตามมาด้วยปัญหาต่างๆนะฮะ ซึ่งก็พบว่า พอมีพวกไอ้นิคมอุตสาหกรรมต่างๆนี้มามันก็มักจะมีปัญหานะมลพิษอุตสาหกรรม หรือการ กำจัดของเสีย นะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่นะผู้ประกอบการนั้นไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือข้อบังคับ นะ ในการใช้พื้นที่ได้อย่างเหมาะสม นะอาจจะมีการลุกล้ำมีการ ทำผิดระเบียบนะครับก็ทำให้เกิดข้อขัดแย้งนะระหว่างชุมชนกับนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ นะครับ ประโยชน์ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะฮะพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยเป็นแหล่ง นะฮะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะฮะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งก็เป็นเรื่องหนึ่งนะนอกจาก นะใน แหล่งน้ำจืดแล้วนะฮะน้ำจืดก็จะเกี่ยวข้องกับ แม่น้ำลำคลองนะฮะอ่างเก็บน้ำนะฮะคลองชลประทานนะฮะแต่ถ้าเป็นที่ชายฝั่งทะเลก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ซึ่งเห็นว่า นะฮะปัจจุบัน นะฮะก็มีการขยายพื้นที่นะฮะเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็มีปัญหาเหมือนกันพอ มีพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมากๆก็ จะมีการทำลายป่าไม้ชายเลนต่างๆนะเพื่อเอามาใช้ ในในการขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน นะซึ่งความจริงเนี่ย นะพูดถึงหลักการเพาะเลี้ยงเนี่ยนะเขาก็ห้ามนะไม่ไม่ใช่ว่า จะไปขุด หรือทำบ่อเลี้ยงปลาในพื้นที่ป่าชายเลนนะฮะ ป่าชายเลนเนี่ยต้องควรจะคงอยู่ไว้นะฮะ ถ้าเรียนนะวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเขาจะไม่สอนหรอกว่าให้ไปทำลายป่าชายเลนนะฮะ เขาจะให้ว่าถ้ามีป่าชายเลนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะฮะให้ให้อยู่ข้างหน้านะฮะส่วนบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนี่ยให้อยู่แนวหลังของป่าชายเลนอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ พอ พอเลี้ยงสัตว์น้ำบูมบูมกุ้งราคาดีปลาราคาดีมันก็อยากจะได้พื้นที่ที่จะ พอเลี้ยงสัตว์น้ำกันก็บุกรุกทำลายป่าชายเลนนะฮะ อย่างไรก็ตามก็การเลี้ยงสัตว์น้ำก็ยังมีปัญหาเหมือนกันนะอย่างเช่น นะเลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะเนื่องจากเรื่องโรคพยาธิต่างๆนะความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมในน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยดี นะขาดแคลนพ่อแม่พันธุ์ นะครับ เนี่ยแล้วก็ราคาราคาก็ไม่ดีนะฮะ ส่งออกไม่ได้ราคาถูกกีดกันทางการค้าพวกนี้ก็ทำให้ ส่วนหนึ่งก็เลิกไปนะครับ การทำนาเกลือนะฮะ ประเทศไทยมีพื้นที่ทำนาเกลือเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่นะฮะซึ่งก็เพราะว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่แถวๆนะอ่าวไทยตอนตอนบนนะฮะ ส่วนที่เหลือก็ไปอยู่ทาง เขตตะวันออกนะจังหวัดทางภาคตะวันออกนะอย่าง จังหวัดปัตตานีเราก็มีนะ แถวถนนนาเกลือนะถ้าเราไปเที่ยวกันนะฮะ เราไปดู นะฮะ นาเกลือนะครับซึ่งก็ไปวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ พื้นที่ชายฝั่งทะเลนะเป็นแหล่ง นะฮะที่ตั้งของชุมชนและเมืองนะฮะแต่ดั้งเดิมก็จะเป็นที่อยู่ของพวก นะฮะชาวประมงนะฮะเป็นแหล่งชุมชนขนาดเล็ก นะฮะพวกอาชีพประมงดั้งเดิม นะฮะมีการค้าขายกุ้งขายปลา นะฮะ อยู่ตามนะฮะปากแม่น้ำนะชายฝั่งทะเลนะฮะตาม แม่น้ำสายหลักๆต่างๆชายฝั่ง นะต่อมาเนี่ยนะพื้นที่เหล่านี้ก็เจริญนะฮะ มีการขยายนะครับ มา มากยิ่งขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะมีเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะฮะโรงงานนะฮะห้องเย็นอะไรเพิ่มขึ้นมานะจากเมืองเล็กๆก็กลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ มีประชากรหนาแน่นนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ นะแหล่งชุมชนและเมือง นะฮะมีขยะนะฮะของเสียน้ำเสียเนี่ยมากยิ่งขึ้น มีการบุกรุกนะฮะ ทำลายป่าชายเลนนะฮะ พวกนี้ก็จะ ทำให้เป็นปัญหานะครับ พื้นที่ชายฝั่งทะเลเป็นแหล่งของป่าไม้นะได้แก่ป่าชายเลนนะซึ่งก็มีสองกลุ่มด้วยกันคือ นะกลุ่มที่อยู่นอกฝั่งออกไปอยู่ไกลออกไปก็กลุ่มพวกไม้โกงกางนะฮะ ไม้พวกนี้ก็จะอยู่ในน้ำเลยนะ นะถัดเข้ามานะเข้ามา บนฝั่งนะก็จะเป็นพวกกลุ่มต้นจากต้นแสมต้นพังกา พวกนี้ก็น้ำก็จะน้อยหน่อย นะส่วนใหญ่เราก็จะให้ความสนใจในกลุ่มพวกไม้โกงกางนะฮะก็เป็นตัวดัชนีชี้ถึงความ อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะฮะ ป่าชายเลนก็มีความสำคัญหลายหลายด้านนะฮะเป็นแหล่งของอาหารแล้วก็ ระบบนิเวศที่สำคัญของสัตว์น้ำนะฮะ เรารู้ว่ามันเป็น นะด่านหน้านะเพื่อป้องกันพวกลมพายุนะฮะ คลื่นสึนามิอะไรพวกนี้นะฮะ ป้องกันการพังทลายของดิน นะฮะช่วยบำบัดน้ำนะฮะทำให้น้ำสะอาดนะเวลาปล่อยน้ำเสียลงมานะฮะ ป่าชายเลนยังเป็นแหล่งนะฮะพักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งให้ความรู้นะครับ ชาวบ้านเราก็ นะมีสกายวอล์กใช่ไหม นะถ้ามีอะไรป่าป่าในเมืองนะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะไปดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ ดูป่าชายเลนนะฮะมี เส้นทางเดินชมนะฮะไม้ป่าชายเลนต่างๆนะครับ ป่าชายเลนยังมีผลผลิตนะที่มีประโยชน์นะฮะเอามาทำเป็นไม้ฟืนทำถ่าน นะฮะ เป็นวัสดุก่อสร้างทำสีทำกระดาษได้นะครับ ประโยชน์ต่อไปนะฮะ พื้นที่ชายฝั่งนะ สำหรับการทำเหมืองแร่และก็เหมืองทรายนะฮะ อย่างพวกแม่น้ำลำคลองนะฮะก็จะมีทรายนะฮะก็จะมีอาชีพนะฮะดูดทรายนะฮะทรายก็ใช้ใน การก่อสร้างนะฮะเป็นทราย นะฮะซึ่งมีประโยชน์นะฮะ แถวทางภาคใต้เราแถวภูเก็ตแถวพังงา นะฮะก็จะมีเหมืองแร่ดีบุนะฮะสมัยก่อนเนี่ยทำกันเยอะนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะสามารถผลิตได้ถึง สามแสน ตันต่อปีนะฮะ แต่แต่ปัจจุบันนี้เราก็ ลดลงไปแล้วแล้วก็ไม่เลิกนะฮะเพราะว่าทำแล้วไม่คุ้มต่อการลงทุนนะฮะ ก็ การทำเหมืองนี่ก็ไม่ค่อยดีหรอกนะเพราะว่ามันไป ทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะ เวลาเหมืองดีบุเวลาขุดแร่นะมันก็จะมีตะกอนนะของเสียต่างๆมากมาย นะไอ้พวกตะกอนเหล่านี้มันก็จะไป แถวภูเก็ตเนี่ยนะภูเก็ตนี่เป็นแหล่งปะการังนะหรือมิตรในน้ำเยอะแยะนะไอ้พวกตะกอนเนี่ยมันก็จะไปทับถมนะไปบดบัง นะแสงนะทำให้ปะการังไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ นะเพราะปะการังนี่มันต้องมีสาหร่ายที่อยู่กับมันใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรฮะลูก เรียกว่าซูแซนทรีนะฮะพวกนี้มันจะต้องสังเคราะห์แสงนะฮะนี่ถ้า มีตะกอนไปบดบังแสงมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ นะฮะ ไอซูแซนทรีตายนะปะการังก็จะตายด้วยนะเกิดปรากฏการณ์อะไรฮะ ปะการังสีขาวนะปะการังสีขาวนี่ก็ นะทำให้ ความสวยงามหมดไป นะเป็น ทำลายระบบนิเวศนะ พื้นที่นะชายฝั่งในที่สุดนะก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำนะเวลาเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับ น้ำจาก แผ่นดินนะครับในสุดก็จะ ลงสู่พื้นที่ป่าชายเลนพื้นที่ชายฝั่งปากแม่น้ำ นะเป็นพื้นที่รับน้ำ นะฮะ ซึ่งก็ มันมักจะมาพร้อมๆกับพวกตะกอนดินและทรายต่างๆนะก็เป็นเหตุทำให้บริเวณ นะฮะพื้นที่รับน้ำเป็นปากแม่น้ำเนี่ย ตื้นเขินนะครับ จำเป็นต้องขุดลอกนะฮะ ถ้าไม่ขุดลอกมันก็จะอุดตันตันทำให้ปากบางทำให้ปากแม่น้ำเนี่ยอุดตันนะฮะเรือไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับ เนี่ยพอเราขุดลอกทิ้งมันก็ นะฮะ มีปัญหาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทำให้เกิดตะกอนนะฮะทำให้ ไปรบกวนพวก สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะฮะแล้วก็ อาจจะทำให้พวก พวกโลหะหนักหรือพวกสารพิษเนี่ยฟุ้งกระจายออกมานะมันก็เวลาขุดลอกก็จะมีปัญหามีการแอนตี้ไม่อยากให้มีการขุดลอกกัน นะแต่ถ้าไม่ขุดลอกเนี่ย นะน้ำไม่สามารถเข้าไปในแม่น้ำหรือเข้าไปในคลองได้ นะชีวิตความเป็นอยู่มันก็เปลี่ยนไปนะฮะลองลองคิดดูถ้าน้ำทะเลไม่เข้าไป นะ ข้างข้างในไม่ได้เป็นแหล่งน้ำกร่อยนะวิถีชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปนะ การขุดลอกเนี่ยก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะ นะเพื่อทำให้ มันยังคงสภาพเหมือนเดิมนะฮะ ความจริงมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ succession นะฮะ กระบวนการแทนที่ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็ นะตื้นเขินอุดตันไป นะการขุดลอกก็จะทำให้มัน นะคงสภาพเหมือนกับใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะ นี่ปากแม่น้ำปัตตานีเราเนี่ยขุดลอกกันเยอะนะ เวลาขุดลอกเนี่ย ที่ว่า สามารถที่จะดูดเอาตะกอนมาถมที่เป็นที่ นะเป็นร้อยๆไร่เลยนะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ นี่ก็ พื้นที่ที่ยื่นออกไปตรงปากแม่น้ำปัตตานีเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เกิดจากการที่ เรือขุดลอกเนี่ยดูดตะกอนเนี่ยมาถมที่ นะไม่น่าเชื่อนะถมได้เป็นร้อยๆไร่เลยนะครับ ประโยชน์ต่อไปที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับการนะเป็นเส้นทางคมนาคมและการขนส่งนะครับ พื้นที่ชายฝั่งทะเลนะเป็นที่ตั้งของนะครับ ท่าเทียบเรือขนส่งสินค้านะฮะที่สำคัญ นะฮะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะฮะ ในการขนส่งสินค้านะครับ ระหว่างประเทศ นะถ้าเทียบเรือประมงนะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับการจับสัตว์น้ำ นะครับ อพอมีนะฮะเกี่ยวข้องกับ การคมนาคมขนส่งเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการพัฒนาโครงข่ายถนนและก็รถไฟเนี่ย นะมาเชื่อมโยงเชื่อมโยงในในจุดที่เป็นพื้นที่ชายฝั่งนี้ด้วย นะฮะ ที่ไหนมีท่าเทียบเรือ พวกนี้ก็จะ ทำให้เป็นชุมชนเป็นเมืองนะที่มีความเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยนะครับ